ก็ขอกราบเสียครับกราบสวัสดีผู้ชมที่รับชมตอนนี้กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมในแบบที่มีชื่อว่า Bloxfruit นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่นเอ้ยผมไม่ได้มาเล่นแต่ว่าผมจะมาทำดาบ V2 กันนะครับผมก็คือดาบ Dark Blade หรือว่า Yoru V2 ที่มันราคาแพงๆกันนะครับผม นี่นะครับผมดาบนี้มา ก็ผมก็ไปฟาร์ม mastery 600ตันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ นี่เลยสีก็จะแบบสวยนะ ส่วนตัวผมคือสวยนะผมก็วันนี้เราก็จะไปทำV2 กันนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดู skill V1 กันก่อนนะผม กดคลิกปกตินะผมก็จะเป็นลืมเปิดเสียงเกม กดคลิกปกตินะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตี4ครั้งแล้วก็พุ่ง1รอบนะครับผมนี่นะครับผมลำกระบี่กระบองอะไรอย่างนี้นะ ผมส่วน skill Z นะผม skill Z จะเป็น ปาดดาบประมาณนี้นะผมน่าจะใช้ในระยะแบบ นิดนึงนิดนึง ระยะจูบระยะจูบ ไม่ ระยะในสักระยะนี้แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมแม่งมี lag ด้วยฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลอง Z กันใหม่นะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม 4,000 นิดหน่อย แล้วต่อไปนะผม skill X นะผม skill X จะเป็นskill X จะเป็นคลื่นดาบนะครับแล้วก็ ไปไกลอยู่นะ ผมว่าไปไกลอยู่นะผม skill X เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบกันนะผมว่ามันจะ ไปถึงตอนนู้นไหม ประมาณนี้เลยนะ damage ประมาณ 4,000 นิดหน่อยเหมือนกัน ก่อนที่จะไปทำ V2 นะครับเดี๋ยวเราไปโลก1กันก่อนนะครับผมโอเค กลับไปโผล่โลก1กันดีกว่า โอเคผมมาก็โอเคผมก็มาโลก1กันแล้วนะครับผมก็ ต่อไปเราก็ต้องไปเกาะ กลางใช่ไหมวะผมลืมแล้วนะผมวิธีการทำนะ แล้วผมเอาผลอะไรมาครับเนี่ย โอ้ my gosh วิธีการทำนะผมให้มาเกาะกลางไอ้นี้ผมบอกสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยทำให้มาเกาะกลางครับผมแล้วมาบ้านหลังนี้เลยนะบ้านเขียวๆ หลังคาไอ้เขียวๆนะผม นี่นะผมตรงมาตรงที่แบบจะมาคนจะมาโลกสองนะผม ก็เดินเข้าไปเลยนะผม ก็จะเห็น คนสองคนยืนอยู่ตรงนี้นะผมให้มาคลิกกับ คนเสื้อแดงคนนี้นะผม ก็กด เซไปเลยนะผม ประมาณนี้กดไปเลย โอเคแล้วต่อไปเราก็ต้องไปเกาะน้ำแข็งกันนะผมเดี๋ยวผมก็จะมุ่งหน้าไปเกาะน้ำแข็งกันเลย ก็โอเคครับผมก็มาเกาะแล้วนะต่อไปให้ ขึ้นมารับ quest กับ กล่องนี่ไงกับบ้านกระดาษ ก็กดคำนี้ไปเลยนะผมแล้วก็กดครั้งที่สอง แล้วก็กดอันที่หนึ่งหรือเปล่าวะอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่หนึ่งไป น่าจะประมาณนี้นะผมเท่าที่ผมจำได้นะผมแล้วก็ ให้ลงมาตรงนี้หรือเปล่า โอเคตรงนี้นะผมก็ อันนี้จะเป็นกำแพงที่ skill อื่นของเราไม่สามารถทำลายได้นะครับผม นี่นะผมก็ skill อื่นของเราไม่สามารถทำลายได้เห็นไหม เราไม่สามารถใช้อะไรทำลายได้เลยนะผมยกเว้น Dark Blade นะผมก็กดไปเลย นี่ แล้วเราก็ต้องมารับกล่องจดหมายรัก ประมาณนี้เลยจดหมายที่หนึ่งนะผมแล้วก็ เราก็ไปเก็บอีก สองจดหมายซึ่งจดหมายเราต้องเก็บประมาณ3อัน นะครับส่วนเกาะที่2จะเป็นเกาะบนท้องฟ้านะผมก็ไปกันเลยนะผม โอเคนะผมแล้วก็มาถึงเกาะที่2กันแล้วนะผมเกาะที่2เราต้องขึ้นไปด้านบนนะผมที่เป็นเกาะที่มันเอาไว้ save อะนั่นแหละ เดี๋ยวเราทำไมมันยากจังเลยฮะ โอเคขึ้นมาตรงนี้แล้วผมแล้วก็เราก็ต้องมาทำลายบ้านนี้นะผม กดตีไปเลยนี่นะผมจดหมายรักอันที่สอง โอเคประมาณนี้ครับผมจดหมายที่สอง แล้วต่อไปเราก็จะไปจดหมายอันที่สามนะครับผมส่วนจดหมายอันที่สามจะอยู่ที่มารินฟอร์ดนะผมเกาะมารินฟอร์ดนะ ไปเกาะมารินฟอร์ดต่อกันเลยครับผมมารินฟอร์ด what the heck ก็โอเคมาถึงเกาะแล้วนะผมแล้วทำการมาหลังเกาะนะผมมาหลังเกาะมาหินตรงนี้เลยนะผมแล้วเราก็จะเห็นประตูบานหนึ่งที่มัน สีไม่เหมือนหินก้อนอื่นนะผมก็ ทำลายไปหนึ่งแมช ประมาณนี้เลยแล้วก็ เราก็จะมาเห็นห้องที่เป็นรูปหัวใจนี้นะผมแล้วก็ต้องทำลาย ด้านล่างตรงนี้นะผมทำลายเข้าไปใช้อะไรทำลายก็ได้นะผม นี่ใช้ปืนทำลายก็ได้ ทำไมมันไม่พังวะ แล้วเราก็ต้องทำลายไปจนกว่าจะเห็นไอ้สมุด เอ๊ะไม่ใช่ดิ ทำลายทำลายจนกว่าจะเห็นจดหมายนะผมก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะผม โอเค เท่าที่ผมจำได้มันน่าจะอยู่สีฟ้าใช่ไหม ยังพังไม่ได้โอเคนี่ไงสีน้ำเงินสีน้ำเงินพูดผิด อันนี้พังได้ไหม พังไม่ได้ด้วยตายห่าละ อ๋อพังได้โอเคสีน้ำเงินแล้วก็อ๋อตรงนี้ได้ไงเนี่ยครับผม อันนี้3แล้วก็เรียบร้อยนะผม แล้วก็หาทางออกให้เจอนะผมถ้าหาทางออกไม่เจอแล้วก็ติดแล้วก็ตายอยู่ในนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะหาทางออกเจอไหม โอเคนะผมแล้วก็ ส่วนต่อไปนะผมให้เราไปเกาะ กลางนะผม เกาะกลางที่เรารับ quest ตอนแรกนะผมโอเค มุ่งหน้าไปเกาะกลาง ก็มาถึงกันแล้วนะผมแล้วก็เราก็ต้องเข้าไปบ้านหลังเดิมเลย ตรงนี้นะผมก็เข้ามาคุยกับไอ้เสื้อแดงเหมือนเดิม ประมาณนี้นะผมเรียบร้อยแล้วได้นี่ด้านบนขึ้นมาให้แล้วนะผมก็ มันก็จะเปลี่ยนเลยใช่ไหม โอเค นี่นะผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดู damage ของดาบ Dark Blade V2 กันนะครับผมก็ มันก็อยู่ที่ Mastery ด้วยนะครับผมก็ ตีปกติ 3,000 ก็ถือว่าแรงนะครับผมแรงแรงแรง โอเค ส่วน skill Z นะผม skill Z จะเหมือน skill จะเหมือน V1 นะแต่ว่ามันจะพุ่งนะผมเหมือนมันจะพุ่ง เนี่ย อุ้ย damage แรงอยู่นะ ส่วน skill X นะผม skill X นะผมก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดค้างชาร์จได้นะผม ผมไม่แน่ใจว่ามันแรงขึ้นหรือว่ามันไกลขึ้นนะ แต่ว่ามันชาร์จได้ skill Z skill Z ก็ชาร์จได้เหมือนกัน น่าจะไกลขึ้นนะผม skill Z โอเค การทำ V2 ก็มีประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ คลิปนี้เกิดก่อเกิดเกิดก่ออะไรครับเนี่ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คลิปนี้ ทำขึ้นมาเพื่อบอกคนที่ยังไม่ได้ทำนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมผมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับฝันดีครับผม นอนละ